มาฮะวันนี้เดี๋ยวพามาให้รับชมนะครับกับตัว Toyota Yaris นะครับวันนี้มาเป็นตัว หนึ่งจุดสอง S Plus ตัวท็อปเลยปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เลขไมล์การใช้งานอยู่ประมาณสัก แปดหมื่น กว่ากิโลเมตร ถือว่ารายละเอียดรถเนี่ยดีเลยสวยแล้วก็ค่อนข้างน่าใช้นี่ครับใครที่กำลังสนใจหรือตามหานะครับรถสีขาวผ่อนไม่แพงปีใหม่ๆไมล์น้อยๆเนี่ยอันนี้มันตอบโจทย์แน่นอนได้ตัวท็อปด้วยนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนี่ครับเดี๋ยวเราตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิครับจากทางบริษัทเพชรยนต์นะครับก็พามารับชมกับรถมือสองเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้คือตัว Toyota Yaris นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นี่แล้วก็เรื่องของเลขไมล์การใช้งานนะครับคันนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าเป็นรถที่เลขไมล์ไม่เยอะนะฮะได้ปีใหม่ไมล์น้อยราคาดีวันนี้เปิดขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟังราคาให้ดีนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดูแลรถให้ครบเป๊ะทุกสิ่งอย่างนี่ครับน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ผ้าเบรกนะครับทุกอย่างผ่านทางไทยพัฒน์ทั้งหมดมาตรฐานแน่นอนชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับหากสนใจ นะครับหรือตามหาอยู่ก็ติดดูคลิปนี้เสร็จก็ติดต่อเข้ามาหาทางผมได้เลยนะครับอันนี้คือป้ายสคบ นะครับ S Plus ปีสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น นะครับราคาสามเจ็ดเก้า นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาไล่ตั้งแต่ตัวหน้าห้องเครื่องกันก่อน นะครับเอาทีละสเต็ปเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่ามาดูกันว่าเครื่องยนต์สั่นสะดุดสวิง หรือมีอาการอะไรไหม นะครับ สตาร์ทเนี่ยเป็นปุ่ม push start แล้วนะคุณผู้ชม นี่ครับแล้วก็เรื่องของตัว traction control แล้วก็ switch sensor เนี่ยมีมาให้ครบเรียบร้อย นะครับเป๊ะๆสวยๆอ่ะดูเลขไมล์ก่อน นี่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับไมล์เดิมแท้นะครับน่าใช้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน นี่เลย เปิดขึ้นมา พาดูตั้งแต่ด้านหน้าครับเครื่องยนต์เป็นรหัส สาม เอ็น อาร์ ฝาดำเกียร์ ซี วี ที นะครับขับขี่ดีไหมดีประหยัดด้วยอัตราเร่งดีไหมเร่งดีครับตอบโจทย์กำลังดีไม่ได้ถือว่าขับ ปูดปาร์ตนะครับเหมือนเครื่อง พันห้าร้อย หรือว่าพวก City พันเทอร์โบเนาะมันไม่ได้มีเทอร์โบมันเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เน้นใช้งานประหยัดทนทานเนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนใช้งานไประยะ สิบถึงยี่สิบ ปีเครื่องยนต์ก็ไม่พังถ้าคุณถ่ายของเหลวปกติใช้เถอะยาวๆการันตีนะครับแบตเตอรี่อย่างที่บอกเนาะน้ำมันเครื่องรอดูแลให้นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอ ไดหมุนปกตินะนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะไม่มีควันไหลสวนขึ้นมานะครับเครื่องยนต์เดิมฝากระโปรงเดิม ตัวนอกตัวใน เห็นไหม น็อตนะให้ดูน็อตนะ นี่ครับเดิมหมดเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวใน ตัวนอก ฝากระโปรงเดิมทุกอย่าง นะครับสติกเกอร์รูระบายต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทุกประการ นะครับและคันนี้นะครับ อ่า นะฮะ นะครับและคันนี้นะครับพามาให้รับชมเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เลขไมล์น้อยด้วยน่าใช้ มากๆเลย นะครับ อ่า นะครับ กระจกหน้าของเดิมแท้นะครับโตโยต้าทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ มาต่อนะครับลูกค้า นะครับทีนี้เรามาดูที่ในส่วนตัวล้อแม็กกันแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นิ้ว นะครับยางสเปค หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบห้า ตัวรถสีขาวเดิมทุกอย่างนะครับกระจกนะครับปรับพับไฟฟ้าหูดำนะครับกันสาดฟิล์มมีมาครบทุกอย่างเรียบร้อยและดูภายในครับภายในเป็นสีดำแบบนี้เลย นะครับตัวเบาะนะครับเดี๋ยวต้องมีการปรับแก้ไขนะที่มันทรุดลงมาตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นคนมีน้ำหนักนิดนึงแหละเนาะขึ้นลงไม่ได้ค่อยระวังเนาะทำให้ปีกเบาะมันทรุดลงมาตรงนี้ข้างๆเนาะซ้ายขวาเดี๋ยวจัดการให้นะครับรถปีสิบเก้าครับ เครื่องยนต์แบบนี้หน้าจอมีมาให้ครบ นะครับด้านในก็ประมาณนี้ อ่ะให้ดู นะครับสวยครบเลยเบาะหลังสภาพดีรายละเอียดสวยครับทุกอย่าง ตรงปกแน่นอนนะครับล้อแม็กด้านหลังเป็นตัวดรัมเบรกหน้าเป็นดิสเบรก นะครับสเกิร์ตรอบคันนะด้านหน้ามีด้านข้างมีด้านด้านหลังนี่มีตัว diff มาให้แล้วเรียบร้อยสเปคดีครับสีดำตัว S sensor กล้องมีมาให้ครบ นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะรถมันล็อกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเปิดนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะเปิดผ่านรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ด้านท้าย อ่ะด้านท้าย นะครับด้านท้าย นะ ด้านท้ายประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยปั๊มลงปั๊มลมมีมาให้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ มาดูตัวด้านในหน้าห้องเครื่องกัน พวงมาลัย multifunction นะครับปุ่มเป็นแบบ push start เนี่ยซูมให้ดูหน่อย นี่ครับปุ่ม push start เนาะแล้วก็ด้านล่างเนาะมีตัว traction control การเลื่อนการถลายนี่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟ switch sensor นะครับถ้าเราไม่ชอบเราสามารถกดปิดตรงนี้ได้เลย นะครับจอกลาง touch screen แบบนี้ นะครับแอร์ดิจิตอล auto นะครับแอร์เย็นนะคุณผู้ชมแอร์เย็นมาก นะครับภายในเป็นสีดำ piano black ทั้งหมดนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที ใส่เกียร์ R ปุ๊บกล้องถอยติดให้ครบแบบนี้ นี่ครับด้านนอกด้านในสวยหมดทุกสิ่งอย่างใครที่กำลังหาอยู่หรือมองหาอยู่นะครับก็จัดจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับกับราคาที่เสนอไว้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง คันนี้ นี่ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปวันนี้สวัสดีครับ